สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Techtee นะครับ คลิปนี้เราจะมาให้ ChatGPT ช่วยในการอ่านสัญญานะครับ พอดีว่าเราอาจจะต้องเช่าเครื่องปรินเตอร์นะครับ แล้วก็สัญญามันดู มันดูตัวเล็กนะครับ จริงๆก็ไม่เล็กหรอก เราสามารถจะกดซูมได้นะครับ แต่ว่า มันก็ ดูแบบ มันมีตัวเลขเยอะเหลือเกินนะครับ ลองมาดูซิว่า แชทจะช่วยเราในการอ่านสัญญานี้ได้หรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดว่าเรามี ChatGPT เปิดขึ้นมาแล้วนะครับ เราสามารถจะกดบวกตรงนี้นะครับ เพื่ออัปโหลดไฟล์ได้นะครับ หรือว่าเราจะลากไฟล์เนี่ยมาวางเลยก็ได้นะครับ แล้วเราก็จะพิมพ์เป็นภาษาไทยแล้วกันนะครับ แต่จริงๆแล้วภาษาอังกฤษอาจจะดีกว่า บอกว่าช่วยดูสัญญาให้หน่อยว่ามีค่าใช้จ่ายอะไรแอบแฝงที่ฉันควรจะรู้ก่อน จะเซ็นสัญญาหรือเปล่า และช่วยบอกว่ามันอยู่ตรงไหน เพราะว่าเราจะได้กลับไปอ่านได้นะครับ แล้วก็และเท่าไหร่ด้วยนะครับ จึ๊บกดส่งไปเลย โอเค การตรวจสอบสัญญานะครับ พบว่าค่าใช้จ่ายถูกซ่อนเร้นอยู่ระบุ คุณทราบก่อนเซ็นได้แก่ ค่าธรรมเนียมเอกสารนะครับ คือการที่เราจะขอเช่าปรินเตอร์เขาเนี่ยปรินเตอร์มันก็ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ปอนด์พอดีอยู่อังกฤษเนาะ หนึ่งพันห้าร้อย ปอนด์ ประมาณนะประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ปอนด์แบบ ห้าหมื่น กว่าบาท เครื่องปรินเตอร์ใหญ่ จะต้องจ่ายขั้นต้นเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบ ปอนด์ แล้วยังจะต้องจ่าย document fee อีกนะครับ อีก หนึ่งร้อยยี่สิบ ปอนด์นะครับ อยู่ใน หน้าออยู่ในนี้นะครับ ข้อ สอง เอ โอเค ข้อ สอง เอ ก็ประมาณนี้นะครับ สอง เอ สอง เอ นะครับ คือถ้าเกิดบางทีถ้ามันเขียนแบบ สามสิบห้า plus วี เอ ที อะไรเงี้ย เราก็เข้าใจได้นะ เพราะว่าเราจะใช้ ใช้อ่านได้นะ มีเครื่องหมายปอนด์อยู่ แต่อันนี้คือแบบ one hundred and twenty pound อะไรเงี้ย คือทำไม อยู่ดีๆ อยากเขียนเป็นแบบ โอ เอ็น อี หนึ่งร้อย อย่างเงี้ยเหรอ ทำไมไม่เขียนแบบ หนึ่งสองศูนย์น่ะ ฮะ เออ ค่าธรรมเนียมรายปีนะครับ อยู่ในหัวข้อ สอง เอ เหมือนกันนะครับ เพิ่มอีก สี่สิบ ปอนด์ ไหนฟะ annual administration fee of forty pound อ๋อ โอเค อีกฉันต้องจ่ายอีก สี่สิบ ปอนด์ในทุกๆปีนะครับ โอเค ไม่เป็นไร มีดอกค่าธรรมเนียมการชำระล่าช้านะ ถ้าเราจ่ายเงินล่าช้า ขออีก สี่เปอร์เซ็นต์ต่อปีนะครับ ค่าธรรมเนียม เช็คเด้งนะครับ เช็คคืนนะครับ หรือว่า direct debit ไม่ผ่าน สามสิบห้า ปอนด์ต่อครั้ง ต่อกรณีคือต่อครั้งนะครับ อยู่หัวข้อ สอง ดี สอง ดี นะครับ All remittance must be other than the request will be subject to an admission charge คือแบบมันก็ใช้ศัพท์ที่เป็นทางการเนาะ เออ แต่ว่าถ้าให้แชทถ้าให้ AI อ่านเนี่ย มันก็สามารถจะทำให้มันเป็นภาษาที่เข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็เราก็ยังคิดว่าประมาณสัก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย มันน่าจะจะ cover ทั้งหมดของของตัวสัญญานะครับ คือไว้ใจได้ในระดับหนึ่งนะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็อาจจะต้องอ่านเองอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่ามันก็เป็นเริ่มเริ่มเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการที่จะให้มันช่วยอ่านนะครับ หรือใครบางคนอาจจะคิดว่าให้มันอ่านไปเลยนะครับ เราเชื่อมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ก็ได้นะครับ ก็ในสัญญานี้เราเคยใช้ให้มันเขียนให้มันอ่านเป็นภาษาอังกฤษแล้วนะครับ โดยให้มันตอบภาษาอังกฤษก็เลยรู้ว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ อย่างข้อนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าคืนอุปกรณ์ต้องเสียค่าขนส่งอีก สามร้อยห้าสิบ ปอนด์นะครับ คือก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะเอารถอะไรมารับปรินเตอร์นะครับ ถ้าเกิดว่าเรากดเกิดอยากส่งคืนเขานะครับ หรือส่งคืนเองก็ไม่เสียค่าธรรมเนียม โอเค อ่ะ อยู่ในข้อ สอง เอช นะครับ อยู่ใน agreement โอเค นะครับ ต้องทำประกันอุปกรณ์เองนะครับ หากไม่ทำบริษัทอาจจะเรียกเก็บค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม อ่า ก็คือต้องทำอุปกรณ์ ต้องทำประกันปรินเตอร์ด้วยนะครับ คือโดยส่วนตัวนะคงไม่เซ็น ไม่เซ็นตัวสัญญานี้นะครับ เพราะมันดูเอาเปรียบเราเกินไป แล้วก็ ก็เราก็คิดว่าแบบเนี่ยใช้ใช้ ChatGPT ในการช่วยอ่านเนี่ย พออ่านแล้วก็เห็น list ขนาดนี้เนี่ยมันดูแบบไม่ค่อย work อ่ะก็อย่าให้ก็คือถ้าเกิดว่าเรามีสัญญาอะไรนะครับ ที่ที่ดูน่าสงสัยหรือว่ามันดูไม่ตรงไปตรงมาก็อย่าลืมให้ ChatGPT ช่วยในการวิเคราะห์สัญญานั้นก่อนนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันที่อาจจะทำให้เรารู้สึก อาจจะทำให้เรารู้สึกไม่โง่นะครับ หรือว่าอาจจะทำให้รู้สึกฉลาดขึ้นได้นะครับ ไม่ไม่ไม่เสียเปรียบคนอื่นแล้วกันอ่าไม่ถึงขนาดไม่โง่หรอก คือแบบไม่เสียเปรียบคนคู่สัญญาเนาะอืมถ้าเกิดว่าในปี สองพันยี่สิบห้า แล้วเนี่ย ก็คือควรจะจะใช้ AI ในการช่วยเราทำงานในทุกๆส่วนขององค์กรของบริษัทเราจะดีกว่าที่จะจะที่คือคนอื่นเขาก็ใช้กันทั้งนั้นแหละ ถ้าเราไม่ใช้เนี่ยเราอาจจะแบบเสียเปรียบเนาะอืมโอเค ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับว่าเราสามารถจะใช้ AI ในการทำอย่างอื่นได้นอกจาก นอกจากเขียนอีเมล หรือว่านอกจากเขียนโซเชียลมีเดียคอนเทนต์นะครับ โอเค ก็คลิปนี้ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าชอบก็กดติดตามได้นะครับ เราก็อาจจะเอาประสบการณ์ตื่นเต้นตื่นเต้นอย่างนี้มาฝากนะครับ บ่อยๆ โอเคครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ